โมร็อกโกชนะสเปนซึ่งเป็นแชมป์บอลโลก แล้วก็ชนะโปรตุเกสที่มีโรนัลโดที่เป็นแชมป์ยูโร โมร็อกโกจบที่สี่นะครับ น้องต้องคิดก่อนพูด คือหนึ่งในเหตุผลที่น้องเป้กล้าพูดก็เพราะว่าฝรั่งเศสหรือฝรั่งเศสนะมองตัวเองเป็นเทพ ก็เพราะเราบูชาเขามากเกินไป คนจากทั่วโลกอยากบินไปปารีส คนมีตังอยากอินแฟชั่นก็ต้องมาซื้อของ Luxury Brand Name ของเขา อยากดื่มฉลองไวน์ที่ดีที่สุดแพงที่สุดก็เป็นของเขา จนเขามองว่าตัวเองสำคัญที่สุด ไกด์ในยุโรปเนี่ยเล่าให้เราฟังว่า คนฝรั่งเศสเนี่ยให้ค่าเราน้อย เพราะไม่ว่าเขาจะทำอะไรเช่น มีผู้ชายเดินชน คนท้องล้มกลางรถไฟ เขาไม่สนใจเขาไม่พูดอะไร เขาเหยียดด้วยสายตาเขาอ่านหนังสือพิมพ์ต่อไป เพราะเขารู้ว่าไม่ว่าเขาจะเหยียด หรือว่าดูถูกคนจากโลกที่กำลังพัฒนาแค่ไหน สุดท้ายพวกคุณก็ต้องมากอดขาอยากซื้อของแพงๆจากเขา เรื่องของน้องเป้เป็นเรื่องไกลที่ใกล้ตัว ซึ่งถ้าเกิดคุณอยากจะเปลี่ยนโลกเนี่ย คุณต้องสนใจโลกกีฬามากกว่าแค่ในสนาม ยิ่งเราอินบอลยูโรเท่าไหร่ เราจะยิ่งห่างไกลความเจริญทั้งทางกีฬาและชนชั้นเท่านั้นนะ ดังนั้นสิ่งที่ควรถามมากกว่าว่าใครจะเป็นแชมป์ยูโรเนี่ย ผู้นำทางความคิดควรจะต้องถามตัวเองว่าจะทำยังไงให้คนสนบอลไทยกีฬาไทยมากกว่ายูโรหรือบอลโลก ซึ่งโจทย์ที่ยากที่สุดก็คือจะทำยังไงอะในเมื่อพี่น้องคนไทยจำนวนมากเนี่ยกำลังเสียศรัทธากับทั้งบอลไทยและก็กีฬาไทย ฉะนั้นถ้าเกิดผู้ใหญ่ผู้นำทางความคิดยังทะเลาะกันเนี่ยทั้งทั้งที่ถ้าเกิดเราจับมือกันเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าเราจะไปสู้พรีเมียร์ลีกลาลีกาได้ไหม ถ้าเรายังทะเลาะกันเนี่ยมันไม่มีทางเลยฮะ ดังนั้นฝากให้คิดเรื่องน้องเป้สะเทือนถึงไทย